หาจน
ตัวลายเสือ
ตัวลายเสือ
ไปหาอะไรนะ
หัวชนกันอ่ะ
ฝนตกฟ้าร้องก็หาแต่หัวเสือ
ไปหาเซเว่น
สวัสดีครับลุง
กราบพระผมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับสาธุสาธุครับ
ครับ สาธุครับ ธนาบุญ
ถวายด้วยครับผม
ครับผม
สาธุ
ลุงดาวอะไรเหรอ
อ่า
ลุงมาถามสถานที่ขายของ
ขายของที่ไหนอ่ะ
ของหนูเดิลเนี่ย
ว่าจะเปิดร้านส้มตำ
พบ
ก็ขายก็บอกให้ไปขายไม่ใช่เหรอยังไม่เปิดเลยเหรอ
ยังไม่ทันตอนนี้ก็คือว่า พอดีแม่วันไปดูบ้านของแม่แตนที่ไซน้อยที่
ใส่น้อยนี่แหละ
ไซน้อยนี่แหละใกล้ๆเนี่ยนะฮะเมื่อวานซืน
ครับ
แล้วเห็นว่าบ้านนั้นน่าจะโอเค
ครับ
เราก็เกิดว่าถ้าบ้านนั้นโอเคเราก็คงต้องย้าย
ครับ
จากที่อยู่ปัจจุบัน
มันควรจะย้ายแล้วแหละอยู่ที่เก่าไม่รุ่งหรอก
โอ้ โอ้
บอกตั้งนานแล้ว
อืมอืมอืม
บางทีที่อยู่ก็สำคัญนะ
อืม
เราอยู่ตรงนั้นน่ะมันหมดวาระตรงนั้นแล้ว
อืมอืมอืม
ใครถึงบอกว่าอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง
อ๋อสาธุใช่ใช่ใช่
การเปลี่ยนแปลงคือสิ่งที่ดี
สาธุ
แต่มนุษย์กลัวการเปลี่ยนแปลง
อ่า
กลัวนู่นกลัวนี่แต่ที่จริงแล้วอ่ะการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่ดี
อืม
จะนำสู่ให้เราก้าวพัฒนาของการได้เรียนรู้อีกทางหนึ่ง
อืม
เขาก็เหมาะอยู่แล้วกับการขายเขาไม่เหมาะไปเป็นลูกน้องคนหรอก
<laughs> ก็สรุปว่าย้ายได้นะ
ได้ครับ
นะครับเมื่อเช้าก็ไปดูมาแล้วทีนี้
โอเคหรือเปล่าล่ะ
ก็เลยมาถามพี่
ผมโอเคก็เลย
ใช่
ไข่ไง
มาถามพี่ไข่ว่าเนี่ยบ้านนี้โอเคไหมไม่ว่า
ใครจะไม่อยากจะพูดมันใช่แม่แล้วที่ไหนก็ขายนั่นแหละไป
เอ้า
<laughs>
เอา
ไม่อยากจะพูดอ่ะ
แล้วไข่กับโดนจิตเราใจให้ลุงนึกถึงเขาใช่ไหม
ใช่
เออสาธุค่ะ
จบ ชัดเจน
ถ้าไม่ขายได้ไงก็จะพานบุญบอกไข่เอ้ยฝากหน่อยนะไข่
อืม
ไข่ก็แบบ
เออ
ไข่ก็จะต้องทำ ไอ้
ต้องไป
คนบ้าน
เด้อ
เปิดร้านแล้ว
เดียวกัน
ไปลุง
ต้องไปหาลูกค้าให้ด้วยไหมเนี่ย
เป็นได้ดอกหาไว้ให้แล้ว
อ๋
เอารูปไข่ไป
โอ้
อ
ตั้งนะหน้าบ้าน
ได้
อ๋อ
นี่ทำอย่างนี้เลยเนี่ย
ได้
ทำอย่างนี้เลย
มาได้ฉีดไข่
อืม ก็เตรียมย้าย
ดูตา พานบุญด้วย
เออรูปตาพันบุญด้วย
ตาพานบุญบอกแล้วไงว่าจะเปิดให้ไง
อืม
ดีลูก
ก็เลย
สาธุ
ถึงเวลาแล้ว
อืม
ทำเถอะ
แล้วคุยกับแม่แต่ยัง
ดีแล้ว
ขนลุกวะ
ยังไม่ได้คุยกับแม่แตนแม่ชื่อแตนหรือแตนนะจ๊ะ
ขายอ่ะ
แม่แตน
แตนเจ้าของใช่ไหม
แตน
ครับ
อ่า
ครับเดี๋ยว
แม่เข้าใจดี
ไปคุย ครับ
พูดดีๆเหอะ
ผมไม่ มีปัญหาเนาะ
เขาชอบคน
เขาชอบคนพูดปากหวาน
ไม่เต้นค่ะ ผมมันสนใจ โอเคนะ
สาธุ
แม่โอเค
สาธุ เออ
ชอบ
ครับ ก็
เปล่า
เก็บไว้ให้แกห้องหนึ่งแกจะได้ไปกับ
ใช่เขาใจบุญ
ได้ไป
อ๋อแม่แตน
ชั้นบนก็เป็นของแกสักหน่อยแกได้กลับไปดูแล
ใช่
ครับ
บ้านได้ไปปฏิบัติ
แต่ขายส้มตำเหมาะแล้วใช่ไหมพี่ไก่
ครับ ส้มตำแล้วก็ยำ
ยำใช่
อ่า
โอ้แนวแม่หนูเดิน
เอายำขนมจีน
ยำ
เพราะว่าอยู่บน
เลย
ขนมจีน
ใช่
รถพูดอยู่แล้ว
เป็นระแบบ
เขาเลือก
ใคร
ยำ
ยำ
เราก็จะเป็นลูกค้าประจำ
นะแม่อย่าเพิ่งพูดสิ เรารู้กันอยู่นะ
แย่ง แย่ง แย่งซีนไข่เฉยเลย
แม่นี่เนาะรู้ไปทุกเรื่องนะ
ไข่อุตส่าห์ไปดูที่ดูทางว่าแย่งซีนหมดเลยโอ้โห
เรารู้กันอยู่ ไม่ไข่นะ
โอเค
ครับ
เรารู้กันอยู่
ความตั้งใจของหนูเดินก็คือว่าเดือนหน้า เขาจะบวชสักเดือนหนึ่ง
ครับ
ไม่ได้บวชให้ใครบวชเฉยๆที่นี่พี่ไข่ว่ายังไงหรือว่าต้องไปย้ายบ้านก่อนหรือว่ายังไง
ครับ
ไปทำมาค้าขายก่อนหรือว่าไง
แต่ใจไข่นะไข่ไม่ขัดขวางเรื่องบวชแต่ไข่ว่ารีบดีกว่า
ครับ รีบ
มันถึงเวลาแล้วอ่ะ
มาถึง
ย้ายอะนะ
รีบย้าย
อ๋อ
ก่อน
ย้ายก่อน
แล้วค่อยมาบวชก็ได้หรือว่า
อ่า
ครับพี่อ้อ
เรา ลงมือขายเลยก็ได้มันมาแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ครับ
อ๋อเรื่องบวชไม่ได้จำเป็นก็คือปฏิบัติไป
ใช่ทำอยู่ที่บ้านก็ได้
ที่บ้านก็ได้
อืม
มันถึงเวลาแล้วอ่ะไม่ได้ขัดขวางเรื่องบวชนะ
โอ้ผมโทรไปเพิ่นก็บ่รับสายผมส่งไลน์ไปเพิ่นก็บ่รับ add ไลน์
แต่ทำ
โอเค
ผม
ก็ได้แต่ตอนเนี้ยมันเงินมันมาแล้วอ่ะ
ต้องบอกเพิ่นอ่ะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ทำ
มันมา
โอเค
แล้ว
แล้วอ่ะ
พี่อ้อต้อง
เพราะ
อืม
บอกเพิ่นอ่ะให้กดรับ add ไลน์
ตาพันบุญเปิดให้แล้ว
ใช่
ผมหน่อย
ใช่มันต้อง
ใช่ใช่
ผมส่งหยังไปเพิ่นก็บ่รับ
รีบเอาก่อนอ่ะ
ใช่
add ไลน์เพิ่นก็บ่นั่นผมติดต่อบ่ได้
แล้วก็ แต่เดี๋ยวแจ้งเจ้าของก็ล่วงหน้าสักหน่อยผมจะมีเรื่อง
ถ้าเราพ่อเรามันถึงดวงต้องเปลี่ยนแปลงในการโยกย้ายแล้วไงครับต้องรีบ
อืม อืมอืมอืม
เออ
ทำแล้ว
อืม
นั่นแหละเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่น
โอ้ตาผ่านบุญให้นี่เองนึกว่า
ว่าไอ้
ใช่
add ไลน์ผมอ่ะ
เอาลูกตาพานบุญมาติดด้วยนะ
ไลน์ผมอยู่ในกลุ่มอ่ะ ดึงออกไปอ่ะ เออดึงออกไปแล้ว
ใช้
ตาพานบุญบอกใครเอ้ย
ก็ add ไลน์ผมมา
ฝากด้วยนะใครเฮ้ย
ได้ได้พี่อ้อ
ใครเฮ้ยนะ
ให้ก็ add ไลน์ผมก่อนเดี๋ยวกันเดี๋ยว
คนบ้านเดียวกันเนี่ย
คนบ้านเดียวกัน
คุยได้ไม่คุยกันก็ได้ดอกครับครับ
คนบ้านเดียวกัน
ครับผมครับ
เพราะว่าบ่นกับแกอยู่เพราะว่าเออตาพันบุญไปหาแล้วอย่าให้อายเขานะเราลูกหลานเขาเห็นตาบุญบอกว่าจะให้โชคให้ลาภ
แต่นี่ไงล่ะ
เออ
นี่โชค
คือการ
อืม
มีไง
ให้
ครับ
ช่วงให้ลาภแบบนั้นมันเป็นการมัวเมาและลุ่มหลงมันต้องให้แบบ
ใช่
ที่ถาวร
ดวงแต่ละคน
อืม
ให้มันแบบถาวร
ไม่เหมือนกัน
ให้งานให้ขายของให้กระทำ
ใช่ให้อาชีพที่
ใช่นั่นแหละคือสิ่ง
อืม
มั่นคง
ที่ถูกต้องแล้วไปให้แบบนั้นมันให้ลุ่มหลงเป็นกิเลสมันผิดกับตรง
อืม สาธุสาธุ
มันเป็น
ที่เราอยู่ตรงจุดนี้นะ
ดวงของแต่ละคนใช่ไหมพี่ไข่
อืม
เตรียมเลยหาเอี้ยมสวยๆถ้าปากแด
เขา
งๆ
ถ้าคิ้วนิ้วนิ้วนิ้ว
ใช่ขายของต้องแต่งหน้าด้วยนะไม่แต่งหน้าเขาหนีหมดเลยนะ
โอ้ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่ต้องห่วงหรอกคนเนี้ย
เอาผ้าผูกตรงนี้นะจะไข่จะหาให้แม่เป็นผ้าสามเหลี่ยมนะ
อืม
โอ้โหผ้า
อ๋
ผูก
สามเหลี่ยม
อ
เตรียมลายสวยๆวันหนึ่ง7 วันจะให้ซ้ำกันนะ
โอ้
โอ้จ้ะ ลูกค้าเพียบเติมป่าแดงๆ
แล้วถามพูดยังไง
เชิญค่ะ ยำอร่อยอร่อย
เหมือนเลย
ยำสามรสเหรอ
ส้มตำเลิศค่ะ
เออ
สุดยอดเลย หัวทอยต้นท้ายซอยต้นซอยกลางซอย
โอเคโอเค
ซอยนั้น
เดิน
เออ
ไม่มี
ผ่านต้องหันดูโอ้
ไม่ขา
มันมีรถเข็นอยู่
ไม่แวะไม่ได้
ใช่ไหม
คันเดียวเอง
แล้
อืม
ว
ตรงนั้นมีรถเข็นอยู่คัน
เอ็ด
ไม่ลองไม่ได้ใช่ไหม
เดียวเขาเข็นมาจากในซอย
อืม
แต่หน้าร้านให้สวยๆนะ
ใช่ใช่ใช่เรา
ลุงแต่งให้ดูดีกว่านี้นะ
ใช่เราชอบสะอาดอยู่
ตอนนี้อีเด็กเคขะใช่
อืม
สบายเลย
โอเคแล้วเดือนหน้าเดี๋ยวแจ้งเขา
เชื่อเหอะ เหนื่อยยายบนละกันนะ
เออเหนื่อยก็ได้ตังค์ก็โอเคได้มาใช้หนี้กัน
ลูกค้าเยอะ ลุงก็ไปช่วยกันเลยออกงานมาช่วย
ไปรับไอ้เนี่ย
ที
นี่แหละ
ใช่
นี้ปลดหนี้ได้แน่นอน
ไก่เขาสวนกวาง
นี่แหละ
เพราะขายของมันขายดีกำไรมันเพิ่มพูนอยู่
พ่อแก้ว
พี่ไข่
แล้ว
ไปรับไก่เขาสวนกวางติดต่อ
ลุงต้องเดลิเวอรี่ด้วย
ใช่
แล้ว
ช่วยกันส่ง
ขายตัว 140
พี่ไข่
เออ
นี่แหละเราจะได้ลาออกจากงานเมื่อไหร่เนี่ย
เป็นแฟนกัน
ก็นี่ไงให้มันรุ่งเนี่ยเดี๋ยวก็เห็นเอง
อ๋อ
พอนี้มันไป
อืม
จ้างไม่
ไม่ได้มันไปได้ดีมันไม่มีคนช่วย
ยังติด ก็ต้องตาม
พ่อก็ต้องออกมาส่ง
ใช่เดี๋ยวมัน
โอเค
มาช่วยลูกมือ
ก็เห็นทางเองขายของมันปุ๊บฟูเดี๋ยวเด้า
โอเค
แต่ถ้าเป็นลูกมือยังไม่ไหวเดี๋ยวนี้จะไปช่วย <laughs> ช่วยส่ง
ครับ
โอเคมันก็ชัดเจนแล้วชัดเจนแล้ว
ทำอย่างที่ไข่บอกนะสำคัญที่เอี้ยมปากแดงแก้มแดง
เยี่ยมปากแดงก็แดงกันต่างงาน
แบบหวาน ใช่แล้วอันเนี้ยพูก ไม่ใช่ที่ข้อหัวนะ
เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
แม่
เขาเรียกอะไรนะ
อะไรอ่ะสามเหลี่ยมนะ
ผ้าเหรอ
ผูกผมเนี่ยแล้วคุณเนี่ย
อ๋อผ้าของเชฟอะนะ
อ๋อ
ผ้าของเชฟ
ไม่ใช่เชฟ
ผ้าของ
มันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
เป็นสามเหลี่ยมเข้าใจ
แต่ไปหาแม่เขาไข่ไม่รู้หรอกเรื่องผู้หญิงเขาอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
เห็นไปแบบนั้นอ่ะ
อืม
มันเป็นจุดเด่นเลยนะ
เอกลักษณ์
มันเป็นเอกลักษณ์
ปากแดงเอี้ยมสวย
ปากนี่ยังแดงไม่พอเหรอ
ยัง
ยังไม่พอ
โอ้โหไอ้หนูด้วย แก้มต้องแดงเลยนะ
อืม
แก้มแดงปากแดง
เดี๋ยวเราจะไปประเดิมนะ
บ่งบอกถึงความได้ เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ไปเปิดร้านให้เหรอ
ประเดิมเท่าไหร่
เอาเราจะไปประเดิม
เอามาเลยของใครนะประเดิมเลย
อันไหนอ่ะ
เอามาเลย3-4 อัน
บู๊ยพี่ไข่ประเดิม
ประเดิมไง นี่นะ
โอ้
ประเดิมประเดิมโอ้โห
ประเดิม
เลขตองเจ็ด
ให้ทุนให้ทุน
ใช่
ให้ทุนพี่ไข่ให้ทุน
ประเดิม
โอ้ยมีแต่แบงค์ใหม่ๆทั้งนั้นเลยขวัญถุง
โอ้โห
นี่เลยนี่เราประเดิมเลย
ประเดิม จำไว้นะเดี๋ยววันแรกเราจะไป
ฮะขายให้ไป
ควันถุง
ใส่ถุง
กิน ประเดิม
เป็นควันถุง
เลย
ขวัญถุง
สาธุ สาธุสาธุ
วันถุงวันถุงสาธุ
ครับ
โอ้ โอ
พี่ไข่ขอถ่ายรูปคู่ค่ะ
้ย เงินขวัญถุง
ถ่ายรูปคู่
เงินประเดิมขวัญถุงร้านเปิด
นะ มาอย่างนี้นะ
ส่งมอบ
ได้หนึ่งสอง
ส่งมาแล้วนะตาพานบุญ
สาม โอ้ยดีมากหนึ่งรูปค่ะหนึ่งสองสาม
มีหลักฐานแล้ว
ครับ
ไม่ทำไม่ได้นะ
ไปแล้ว ทำเลยทำเลยทำเลยลุงมันลุงอ่ะ ชักช้าขี้เกียจไม่ทำนาที
อืม
แล้วเรื่องเหรอ
ทำมาถามอยู่นั่นอ่ะ
ไม่ใช่รถ
โอเคเอารถ
แก๊บแก๊บ
ขับรถแก๊ปมันปัญหามันต้องไปส่งทางบ้านด้วย
โอเค
ปัญหามีให้แก้ ถ้าไม่แก้ปัญหาแล้วมันจะไปได้ยังไง
อืมอืม
เวลามันขึ้นมาแล้วให้รีบทำเลย
อืม
เดี๋ยวมันเลยเวลาใช่ไหม
มันเลยมันก็อดอ่ะมาพูดถึงตอนนั้นมาบอกใครพูดไม่ตรงแล้วเวลาให้ทำไม่ทำ
อืม อ่ากำลังมา
รีบเลยถ้าลุงโตตรง
อืม
มันเป็น
ได้กับเขาอ่ะ
ดวงของแต่ละ
อืม
แม่แตนแม่แตงอะไรนั่นอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
รีบเลย
ครับ
ครับ
ได้ได้ได้
เขาพร้อมอยู่แล้วแหละแต่พอ
ได้
แม่แตง ผมโอเค แม่เขาชอบ
แล้วงั้นก็ไม่เกินปีหน้าแหละถ้าอย่างนั้นนะ
ครับ
งั้นก็จะได้
มันกำลังขายของอะเงินมันเยอะนะ
ที่พูดแผนไว้อ่ะ
อืม
เงินมันขึ้นมาเร็วนะ เร็วกว่าถูกหวยอีก
อ๋อสาธุสาธุ
เราต้องไปผูกปิ่นโต
ถาวรไงเพราะมัน
อืม
ผูกปิ่นโต
มั่นคง
อืม
ได้
ผูกยาง
เขาทำอร่อยด้วย
ใช่ มีบุญใช้ได้นะ
เดี๋ยวเรา จะไปประเดิมคนแรกนะ
พี่ไก่ให้ขวัญถุงไปแล้วได้
ครับ
พี่ไข่ครับถามเรื่องอาชีพการงานนิดนึงก็คือ
พี่ไข่ไปเจิมร้านให้
เอ่อ
เออ
เป็นไปได้ไหมว่าผมจะไม่รับตำแหน่งอะไรถ้าเกิดว่าที่ทำงานเนี่ย
พี่ไข่ไปเจิม เราจะไปเจิมร้าน
จะปรับตำแหน่งอะไร
ให้ตำแหน่ง
คิวที่สอง
เพื่อ
ทำไมถึงไม่เอาอ่ะ
ต้องเพราะถ้า
นี่ไงเราจะเปิดร้าน
อันนี้คิดเองนะไม่อาจจะโง่ๆบอกว่า
ไม่ใช่คิวที่สองที่เราไปตั้งศาลไง
จะไปกัดลูกน้องหรือเปล่าถ้าเราได้ออกปีหน้าจริงๆแล้วเนี่ยหรือว่าไม่เป็นไรรับก็รับไป
อันนี้คิวที่สอง พี่ไข่จะไปเจิม
ไม่เป็นไรรับ มันเป็นสิ่งของเรา
อืมถึงแม้เรา
ลุงรับไว้เลย
แม้ว่าจะออกปีหน้าก็ตามไม่เป็นไร
ใช่ไม่เป็นไรลุงรับได้เลย
อืมไม่ถือว่าเป็นการน่าเกลียดที่
ไม่นั่นคือ
รู้
ตามวาระ
เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ลุงจะต้องรับถ้าลุงไม่รับมันก็ค้างอีกอ่ะ
ไม่จบอีกงานก็เป็นปัญหาอีก
ใช่ ใช่
โอเคโอเค ได้ได้ได้
เขาเรียกว่าอะไรนะการตอบแทน
อ๋ออ๋ออ๋อ เออ
รับเพื่อตอบแทน
สวัสดิการ
ใช่
เพราะว่าผมกะว่าจะย้ายที่ทำงานที่หมอชิดเก่านะปัจจุบันเนี่ย ไปปฏิบัติไปทำงานที่คูคตราว ไม่น่าเกินเมษานี้
ปทุม
ครับ
อือฮึ ได้สถานที่ใหม่ ที่ใครเห็นไหมว่าผมได้ย้าย
มันดีกว่าเก่าน่ะ
อ๋อ
สาธุ
อ่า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 
เปิดแล้วพ่อ
มันดีกว่าเก่าอ่ะ
อืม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 
ทำอีกสักปีหนึ่ง
ดีกว่าเก่า
อืม
ดีอ่ะ
เปิดทำไม
โอเค คือกลัวตัวเองว่าเฮ้ยรู้อยู่แล้วว่าจะออกแต่ไป
น่าสิมี
ยังจะไปรับอีกไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
กุมภา
ได้
เราต้องจัด
ครับทุกสิ่งมันมีการเปลี่ยนแปลง
อืมอืมอืม
ลุงอย่าไปยึดติดมันมีมาดีๆมาก็รับไว้
อ๋อ
มันเป็นสิ่งที่เราจะได้นั่นคือ
โอเค
เขาเรียกอะไรนะชาติคืนให้เรา
โอ้
แผ่นดินคืนให้
แผ่นดิน
สาธุสาธุสาธุ
ครับ
อืมอืมอืม
อย่าไปกังวลไม่ได้มาหาใครได้มาถามได้
อ่าฮะ
เดี๋ยวบอกให้ว่าเอาแบบไหนแต่ลุงควรที่จะรับไว้
อืม ครับผม
นั่นคือสิ่งที่เราได้ถ้าลุงไม่รับก็ตีกันไปอีกอ่ะ
อืม
เป็นสิ่งที่เราควรจะได้
อืมอืมอืมถ้าเป็นประโยชน์
ใช่เป็นสิ่งที่เราควรจะได้
แต่เรา
ถ้า
เหมือนกับว่าเราตั้งใจปฏิเสธไง
ใช่ไหมผมกลัวว่าไปกันชาวบ้านเขา
คิดได้ยังไง
อันนี้ความโง่ตัวเองอืม
ครับไม่ง้อดอกเพียงแต่ไม่เข้าใจ
อืม
มันเป็นพลังดีด้วยซ้ำที่เรารับมา
อืม ใช่เพราะว่าปู่พญาครุฑบอกแล้วว่าภายในปีหน้าเนี่ย แกจะให้ทรัพย์ด้วยและเพื่อจะได้มาช่วยหลวงตา
ก็นี่ไงมันจะมาแล้วไงถ้าเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ตำแหน่งใหม่ทรัพย์มันก็เพิ่มขึ้น
อืม
มันก็มาหลายๆด้าน
อืม
ครับ
อืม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  ได้ โอเคโอเคมาแล้วก็รับกันพี่ไข่ครับขออนุญาตถามเป็นธรรมะข้อหนึ่งพอดีเมื่อเช้าเห็นนกกรงหัวจุกอยู่หน้าบ้านเนี่ยอยู่ในกรงเขาเลี้ยงไว้แล้วมันส่งเสียงเราก็ อันนี้มองเป็นธรรมะทั่วไปนะว่าเฮ้ยมันโดนขัง แล้วมันทรมานไหมแต่เสียงมันอะดูเหมือนเพราะ
อิสระ
อันนี้เป็น
มันเขาเรียกว่าอย่างเนี้ยบางคนนะลุงมองดูนะ
อือฮึ
บางคนเขาก็ชอบอยู่แบบนั้น
อาอา
เขามีความสุขกับการที่เขาได้อยู่แบบนั้น บางคนมันก็ไม่ใช่ว่ามีความสุขแต่มาหมดอะไรตายอยากกูจะดิ้นรนไปทำไมดิ้นรนไปกูก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
แล้วเขาก็ทำใจแล้วเขาก็วางได้
อืม
มันมีหลายรูปแบบที่เป็นความละเอียดเปรียบเหมือนกันกับมนุษย์นี่แหละเอาธรรมะแค่นี้ก็
อืม
ได้ครับอาจารย์
พอ ไม่ไปแบบนิพพานเอาแค่นี้พอไม่เบียดเบียนใครก็พอ
อะฮะ
ฮัลโหลครับ
ฉันเอาแค่นี้ฉันมีความสุขของฉัน
ครับ
อืม
แต่บางคนเขาบอกว่ามันไม่ได้ เราจะต้องขวนขวายมากกว่านี้
อืม
ถึงยังไง
อ่าโอเคเดี๋ยวผมโทร
เราก็จะไปนิพพาน
อ่าครับครับ
อืม
เห็นไหมครับมันเป็นแบบนี้
ครับครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจเลย มันเป็นสิ่งที่ให้เรามองว่าแต่ละคนเขาเลือกของเขาเอง
เขาเลือกของเขาเองอือฮึ
ใช่ครับ
เผื่อมีโอกาส อาจจะได้ไป พูดกับใครบางคนที่ว่าที่เขาคิดกำลังจะเลี้ยงหรืออะไรเงี้ยผมเพราะผมอืม
เป็นไปแล้วไม่ควรจะเอาเขามากักขังหรอก
อืม
ถ้าใครจะเอามาเลี้ยงอ่ะถึงเขาจะร้องเพราะแค่ไหนอ่ะ
อืมไม่รู้ร้องแบบ
ใช่
ในเสียงธรรมะจริงๆมันร้องแบบ
มันไม่ร้องด้วยมันอาจจะร้องด้วยความ สลด
อืม
หรือหมดอะไรตายอยากก็ได้ โดยที่รู้ว่าฉันก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
ก็ร้องไป แต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้ว่ามันไพเราะหรือว่าสนอหูหรอก
อืม
เพราะเราไม่ได้สัมผัสจิตของเขาได้จริงๆถ้าเขาร้องโหยหวนได้เขาคงจะร้องไปแล้วแหละ
อืมอืม
ถ้าเขาร้องได้ขนาดนั้นเขาก็คงต้องร้องให้มนุษย์ปล่อยแหละ
สาธุสาธุ
แต่ด้วยสัญชาตญาณมันร้องแบบปอกขอปล่อยไม่ได้ไง
อืม อืม
ปล่อยกรู
ใช่
ปล่อยกรูปล่อยกรู
ฮัลโหล
<chuckles> เออ
แล้วคนก็บอกว่ากรูกรูที่จริงอะปล่อยกรู
เออ <chuckles>
ปล่อยกรูปล่อยกรู
ใช่ ใช่ใช่พี่ไข่สาธุเลยใช่
เห็นไหมล่ะเพราะไหมล่ะนี่คือเสียงร้องไห้บอกให้ปล่อยกรูแล้วคนมนุษย์มองว่ามันเพราะ
ใช่ อืม ใช่
อืม
จุกรูจุกรูอะไรล่ะก็คือปล่อยกร
อ๋อ ไม่รู้อ่ะส่งมาทาง
ู
โอ้
ปล่อยกรู
สาธุเลยพี่ไข่ใช่ฮะ
ต้อง
ครับ
ธรรมะนี่ดีมากเลย <chuckles> โอเค
ครับ
มันอยู่อีกเครื่องหนึ่ง
โอเคโอเค
เห็นไหมใครร้องแบบนี้บอกว่าปล่อยกู้
ก็
ใช่
ยังฟัง
ไลน์อะไร
ชัดเจน
เป็นเพราะได้เลยที่จริงแล้วคือปล่อยกูปล่อยกู
พวกนี้ add ไลน์ไปส่งอะไรไปก็มา
อืม ขอบพระคุณพี่ไข่มากครับผม
จริง
ครับ
เดือนมีนาเนี่ยไม่สาไปใช่ไหม
โอเค อันนี้รบกวนพี่ไข่ท่านนี้ครับ
ครับ
เป็นกับยาย
ครับผม
สาธุครับ
เออ
เนี่ยตรงนั้นน่ะ
แล้วสรุปจะทำไงจะ
ขายเห็นมีตู้ขายน้ำได้ด้วย
อืม
ตู้ขายน้ำ
น้ำ
น้ำ
ที่
อืม
ดื่ม
บ้านเขา
ฮะ
ไอ้นี่ไง
ใช่
อืม
น้ำเป๊ปซี่
หมายถึงว่า
แป๊บชี่อะไร
น้ำอะไร
อ
อ๋อ
เงี้ย
ที่แบบใส่
าๆๆแกมีตู้แช่ให้แล้ว
ใส่น้ำแข็งใช่
เวลาเขามากิน
อืม
อืม
เผ็ดๆจะได้มีเป๊ปซี่
ใช่ ได้หมด
เย็น
ครับ
ใช่
เปิดเดือนมีนาก็
มาดิ
ๆฮะ
ไม่ช้าไปใช่ไหมคะพี่ไข่
เหมือนเรานี่แหละ
มีนาเหรอ
Slurpee เหรอ
เพราะกะว่ากุมภาจะต้องย้ายของย้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จัดข้าว
ได้ ได้ได้
พามีนา
ของ
อืม
พี่ไข่อยากให้มากุมภา
ได้ได้ได้วันศุ
ใช่
โอเค
กร์ใช่ไหม
ไม่เกินวันที่เท่าไหร่ประมาณ
วันศุกร์ไง วันศุกร์ไง
เดี๋ยวนะ
พี่ลงหมอที่ไหน
มีวันมงคล
ขายดูก่อน
อ๋อได้ได้
จะมีปฏิทินไหมอ่ะ
ก็ไปช่วงบ่ายไงก็ไปส่ง
ปฏิทิน
ในมือถือ
ก็ถ้าพี่มาวัดตอนเช้าใช่ไหม
ไม่มีเหรอ ในโทรศัพท์ไงไม่มีเหรอ
ใครมาส่งตอนเช้า
นี่ไงปฏิทินไหนอ่ะ
เออ พอ
นั่นนั่นกุมภา
ขอเดือนกุมภานะลุง
ไม่ เออทีนี้พอถ้าพี่ชายมาส่งปุ๊บ
นี่กุมภาเหรอ
ครับผม
แล้วพี่ทำธุระให้เสร็จอยู่ที่วัดเนี่ยเราก่อนเที่ยงอะเราต้องออกไปเลยเราไปส่งพี่พี่ทำพันทำมาเสร็จผมมาส่งพี่เสร็จผมเดี๋ยวผมก็กลับไป
ตัวเลขของกุมภาประมาณ
สะพานบุญ
ทำบุญตอนเย็นเข้าบ้าน
เอาวันไหนอ่ะ
อืมตามนั้น
มันก็ดีหมดนะ
อ่าอ่า
อืม
อืมอืมแล้วก็รถ
วันอังคารดวงก็แข็ง
อ่า
วันพุธ
อ่า
เป็นวันจันทร์
อ่า
เป็นวัน
เจริญรุ่งเรือง
อืม
ได้ทุกจันทร์ไหมหรือว่า
ที่ให้แม่ ที่ให้พี่
จันทร์ที่ 17 ก็ได้ครับ
ที่ให้แม่วันติดต่อแล้วนะ
จันทร์ที่17ครับผม
เออ
ครับ
เดี๋ยวบอกให้แกโทรหาก็ได้ หรือไม่
จันทร์ที่17
เออหรือ
วัน
ปึ๊บ
ไม่หรือไม่ก็วันศุกร์พี่เข้ามา
โอเค กราบขอบพระคุณ
วันศุกร์พี่เข้า
ครับ
ครับสาธุสาธุสาธุ
มาก็เอาเงินมาให้แกวันนั้นก็ได้
17นี้ตั้งร้านเลยเหรอหรือว่าอะไร
ให้แกให้แกวันนั้นแล้วผมเขียนไว้ให้ว่า
นั่นน่ะดิ
หรือย้ายเข้ามา
ย้ายเข้ามาทันไหมได้ไหม
ย้ายเข้าวันไหนล่ะ
ถ้า17เนี่ย
อืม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 
แล้วแต่พี่ไข่บอกได้เลยครับเพราะว่าถึงเรายังไม่คืนบ้านทางโน้นก็ไม่เป็นไรเรามาทำทางนี้ถ้าวันดีนะเราทำได้เลย
ใช่ ใช่
ย้ายเข้าได้ไหมหรือว่าเปิดร้านเลย
ได้ ได้ครับ
ได้เข้าก็ได้เปิดร้านก็ได้
ย้ายเข้าใช่
ย้ายเข้าก่อนเนาะ
ครับ
ย้ายเข้าก่อน
ถือว่ายังไม่ทำอะไรก็เป็นน้ำออกมาขายก่อนก็ได้
อืม
อืม
ครับ
ถือว่าวันดีแล้ว
ใช่ถือวันดี
โอเคโอเค
เดี๋ยวบอกแกให้
ต้องย้ายเข้า
ว่า
ย้ายเข้าก่อนไหม
วันจันทร์ใช่ก็คือย้ายเข้ามาไงเข้าก่อนแล้ววันจันทร์ที่17 ก็เปิดร้านเลย
เอองั้น
โอเคจะได้รู้ตามนั้น
อืมอืมอืม
ถ้ายังขายไม่ทันก็ให้เป็นน้ำมาก่อนตั้งขายให้เขารู้ว่าเรา
อืมอาจจะเป็นอาหารเช้า
ดูในสไลด์โชว์
จะมีการขายนะ
โอ้เร็วมาก
อืม
ครับ
อืม
ทันไหมอ่ะ
ผมว่า แล้วแต่แม่แตน ตัดสินใจอีกทีถ้าเจ้าของก็โอเคครับ
ใช่ต้องไปคุยก่อน ครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับได้ครับ